สวัสดีแฟนข่าวเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านทุกคนกันครับเรามาดูข่าวเลสเตอร์ในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับเรามาเริ่มกันที่ข่าวนี้โรเจอร์เผยเหตุผลกลับมาเล่นระบบ 4-3-3 กันอีกครั้ง โดยเบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมของทางเลสเตอร์ซิตี้อธิบายถึงเหตุผลที่หันมาใช้ระบบ 4-3-3 ทั้งที่ก่อนหน้านี้ทีมเลือกใช้ระบบ 3-4-1-2 หรือ 4-2-3-1 มาโดยตลอดโดยโรเจอร์นั้นส่งซางบูบาการีซูมาเล่วิลฟริดเอนเดตี้และก็ยูริติเรมองลงเล่นเป็นแผงกลาง 3 คนในระบบ 4-3-3 โดยในเกมรุกใช้ฮาวิบานและก็อเดโมราลุกแมนปีกความเร็วสูงในเกมริมเส้นและก็จิมมี่วาร์ดี้เป็นกองหน้าตัวเป้านะฮะซึ่งผู้เล่นลีดส่วนใหญ่นั้นจะถูกสั่งให้ประกบตัวต่อตัวดังนั้นเราจะมีเพียงแค่เซนเตอร์แบ็กเท่านั้นที่จะไม่โดนใครตามทันทีที่เราจ่ายบอลขึ้นไปให้มิดฟิลด์ตรงนั้นมันจะแน่นไปหมดเลยนะพวกเขาจึงตำแหน่งได้ดีและเก่งในลูกกลางอากาศเป็นอย่างมาก ผมคิดว่าเราทำได้ดีแล้วตามแผนนะเราทำลายแดนกลางของพวกเขาได้หลายต่อหลายครั้งแต่จังหวะสุดท้ายเราจ่ายบอลในพื้นที่สุดท้ายไม่ดีเท่าที่ควรนักจริงๆผมชอบเล่น 4-3-3 หรือ 4-2-3-1 มาโดยตลอดอยู่แล้ว เกมนี้เราเลือกใช้ปีกสองข้างไปกับบอลได้ดีและมีความเร็วพวกเขาเปิดพื้นที่ให้เราได้ด้วย skill การเลี้ยงบอลนั่นคือแผนในตอนแรกนะ โรเจอร์ยังกล่าวชมลูกทีมที่กลับมาตามตีเสมอได้ทันควันหลังโดนตีเสมอในไม่กี่วินาทีและยังปรบมือให้กับลูกยิงสุดสวยของฮาวิบานอีกด้วย แต่เขาจะบอกว่ามันยอดเยี่ยมมากเลยนะแน่นอนว่าเราไม่อยากจะเห็นเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆแต่ผมคิดว่ามันแสดงให้เห็นแล้วว่าผู้เล่นยังพร้อมจะสู้เราเสียประตูแบบไม่น่าจะเสียสักเท่าไหร่นักทว่าเราตอบสนองทันที ประตูของบานสุดยอดเป็นอย่างมากผมดีใจกับเขานะฮะการที่ต้องเจอกับทีมที่ชอบประกบตัวต่อตัวเราต้องการคนที่เก่งในลูกกลางอากาศและก็พร้อมจะลุยตัวต่อตัวกับคู่แข่งนั่นคือผมเลือกเขาและลุกแม่นลงสนามและผมดีใจที่เขาตอบแทนผมได้ประตูนี้สวยงามจริงๆบีรัตคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ บ้านรับผลเสมอยุติธรรมแล้ว โดยฮาวิบานปีกของทางเลสเตอร์ซิตี้นะฮะได้รับผลการแข่งขันที่ทีมบุกไปเสมอลีดยูไนเต็ดไป 1-1 ในเกมฟุตบอลภารกิจนัดเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นผลการแข่งขันที่ยุติธรรมแล้วสำหรับทั้งสองฝ่ายในครั้งนี้ โดยบานที่ทำประตูตามตีเสมอให้กับทีมหลังจากที่ถูกนำไปเพียงแค่2นาทีและประตูนี้เป็นประตูแรกในภารกิจในรายการนี้ของบานกันอีกด้วยนะ คุณต้องรู้อยู่แล้วว่าเมื่อไหร่ที่ต้องเจอกับทางลีดมันจะเป็นเกมที่เรานั้นต้องวิ่งเยอะเป็นอย่างมาก คุณต้องวิ่งและคุณต้องตั้งรับให้เหนียวแน่นโดยเฉพาะเมื่อคุณมีบอลอยู่กับตัวคุณจะรู้ว่าจะมีคู่แข่งเข้ามาหาคุณได้จากทุกทิศทุกทางดังนั้นคุณต้องมีสมาธิในเกมเพื่อจะรับมือกับความแข็งแกร่งของพวกเขาคุณต้องทำให้แน่ใจมาว่าคุณเล่นได้อย่างแข็งแกร่งและผมเชื่อมาว่าเรานั้นสามารถทำได้ แน่นอนว่าประตูจากทางฟรีคิกของพวกเขาเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมและเรานั้นก็เอาคืนพวกเขาได้ดีจากประตูของเราเรากลับมาสู่เกมได้ทันทีและหลังจากนั้นทั้งสองทีมก็ต่างมีโอกาสโดยรวมแล้วการเสมอกันก็ดูเป็นผลการแข่งขันที่ยุติธรรมสำหรับ2ทีมในครั้งนี้นะ มอร์แกนกระตุ้นทีมต้องเดินหน้าต่อไป โดยโจนาธานมอร์แกนผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงยอมรับว่าทีมยังมีข้อผิดพลาดหลังพ่ายกับทางแมนซิตี้ไป 1-4 ในเกมลีกนัดล่าสุดโดยมองว่าทีมจำเป็นต้องทำให้ดีกว่านี้ โดยจิ้งจอกสาวขึ้นนำไปก่อนอย่างรวดเร็วเพียงแค่นาทีแรกเท่านั้นจากทางเจสซิกเวิร์สแต่ก็ต้านความแข็งแกร่งของทัพเรือใบสาวไว้ไม่อยู่จบเกมพ่ายเป็นสกอร์ 1-4 ยังคงไม่ชนะใครในเกมลีกหลังผ่านมา 6 นัดในครั้งนี้พวกเรานั้นผิดพลาดหรือผิดหวังกับผลการแข่งขันหลังจากที่ออกสตาร์ทเกมได้อย่างยอดเยี่ยมพวกเราพยายามหาวิธี pressing พวกเขาตั้งแต่ตอนต้นเกมแล้วและมันก็ได้ผลแต่เราก็ไม่สามารถรักษาการเล่นแบบนั้นเอาไว้ได้ตลอดเลยนะ ผมคิดว่า 3 จาก 4 ประตูที่พวกเราเสียไปมาจากความผิดพลาดในส่วนของเราซึ่งเราจำเป็นต้องทำให้ดีขึ้นมากกว่านี้เราจะต้องทำงานอย่างหนักให้มากขึ้นกว่านี้ในสนามซ้อมเราต้องเดินหน้าต่อไปโชคร้ายที่เกมนี้เรายังทำไม่ได้แบบนั้น นาตาชาฟรินมีโอกาสที่ดีแต่ต้องจบสกอร์ให้เร็วกว่านี้นั่นคือความแตกต่างจริงๆคู่แข่งไม่พลาดกับโอกาสที่มีอยู่ในขณะที่เรานั้นดูยังไม่เฉียบคมมากพอเรามีช่วงเวลาที่ดีในครึ่งหลังนะฮะ 20-25 ทีเราอยู่ในสถานการณ์ที่ดีและมองหาจังหวะตามตีเสมอแต่เรานั้นทำไม่ได้จากนั้นเราก็มาพลาดจากจังหวะบอลยาวและคู่แข่งก็มาจัดการเข้าไปเป็นอีกครั้งที่จากมุมมองของเราเราพลาดในเรื่องของการยืนตำแหน่งในครึ่งหลังนั้นเรารู้สึกว่าเรานั้นสามารถเล่นงานพวกเขาได้แต่อย่างที่เห็นเราเนี่ยทำได้แค่เล็กน้อยแต่เราไม่สามารถทำประตูได้อย่างที่เรานั้นต้องการมอร์แกนคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ครับ อาการบาดเจ็บล่าสุดของยูริ ติเลมองก่อนเกมกับทางเชลซีของเลสเตอร์ซิตี้ โดยมิดฟิลด์รายนี้มีกำหนดจะเล่นให้กับทางเบลเยียมในสัปดาห์นี้แต่ต้องถอนตัวออกจากทีมด้วยอาการบาดเจ็บที่เขาได้รับระหว่างเกมที่ซิตี้เสมอกับทางบริดไป 1-1 โดยยูริ ติเลมองเป็นข้อสงสัยที่สำคัญสำหรับเกมในทางภารกิจของทางเลสเตอร์นะฮะกับทางเชลซีหลังจากถอนตัวจากทีมเบลเยียมด้วยการบาดเจ็บในครั้งนี้ซึ่งทางติเลมองเดินกระโผลกกระเพกระหว่างที่ซิตี้เสมอกับทางบริด 1-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งเพลย์เมเกอร์คนนี้ถูกแทนที่โดยเคนแนน เดบรีฮอลล์โดยมีเวลาเหลือเพียงแค่ 15 นาทีหลังจากเข้ารับการรักษาในสนาม เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมได้กล่าวมาว่าหลังจากแมตช์ปัญหาก็คือกังวลเล็กน้อยนะฮะและก็ตีละมันเนี่ยจะต้องสแกนน่องของเขาโดยทางฮีทเรสนิวส์สื่อของเบลเยียมได้รายงานมาว่าผลการสแกนดังกล่าวนั้นจะทำให้ตีละมองถอนตัวจากทีมชาติเบลเยียมและต้องพักเบรกเป็นเวลากว่าถึง 2-3 สัปดาห์กันเลยทีเดียวนั่นจะทำให้เขาตกอยู่ในความอันตรายอย่างร้ายแรงจากการที่เดอะฟ็อกนั้นพลาดเกมกับทางทีมจ่าฝูงของลีกเชลซีซึ่งจะมาเยือนที่คิงทีมพาวเวอร์สเตเดียมนัดแรกหลังเบรกทีมชาติเช่นเดียวกับเกมต่อไปซึ่งเป็นเกมสำคัญในศึกยูโรปาลีกกับทางบริเกียวอร์ซอโดยรายงานเสริมมาว่าอาการบาดเจ็บอยู่ที่บริเวณน่องและข้อเท้าและกองกลางจะอยู่ที่เดอะฟ็อกเพื่อตรวจร่างกายกันต่อไปในครั้งนี้ หากเขาไม่รับอาการบาดเจ็บตีเลมันนั้นน่าจะเล่นในการแข่งขันของเบลเยียมกับทางเอสโตเนียและก็เวลเนสดานาโดยฝ่ายของโรเบโต มาร์ติเนสกำลังมองหาคุณสมบัติสำหรับฟุตบอลโลกในปีหน้าที่กาตาร์อยู่นะ รอไม่ไหวแล้วเนี่ยแฟนๆเลสเตอร์ซิตี้ยินดีกับทางการเปิดเผยแผนใหม่ของ King Power Stadium โดยมีการเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมหลังจากที่ทางแอปพลิเคชันวางแผนเผยแพร่สู่สาธารณะบนเว็บไซต์ของสภาเมืองเลสเตอร์พร้อมรายละเอียดและก็ภาพเพิ่มเติมในครั้งนี้ โดยกองเชียร์เลสเตอร์ซิตี้ได้แบ่งปันความสุขของพวกเขาบนโซเชียลมีเดียหลังจากแผนใหม่สำหรับการขยาย King Power Stadium ของสโมสรได้เปิดเผยออกมาแล้ว โดยภาพและก็รายละเอียดใหม่ล่าสุดได้รับการเปิดเผยบนเว็บไซต์ของสภาเมืองเลสเตอร์ซิตี้หลังจากที่ทาง The Fox นั้นส่งใบสมัครไปเมื่อปลายเดือนที่แล้ว โดยแผนรองรับความจุของ King Power Stadium ผู้ชมชมได้ถึง 40,000 คน โดยทางแอปพลิเคชันได้เผยจะมีการดำเนินการทั้งทางทิศเหนือและทิศใต้ของสนามกีฬา ซึ่งแฟนๆ The Fox นั้นได้แบ่งปันความสุขผ่านหน้า Facebook และก็ Twitter ของทาง Leicestershire Live และนี่คือปฏิกิริยาที่ดีที่สุดสำหรับข่าวในครั้งนี้ โดยคอมเมนต์ที่ 1 ก็ได้บอกว่าอดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะบอกว่าไม้กอล์ฟไม่มีพื้นสนามแล้ว คอมเมนต์ต่อมาว้าวมันน่าดูน่ารักจังเลย คอมเมนต์ต่อมาจะเป็นต้องมีส่วนยืนที่ปลอดภัยซึ่งแนะนำไว้ล่วงหน้าแล้ว คอมเมนต์ต่อมาถ้าอย่างนั้นไม่มีที่นั่ง season ticket แล้วใช่ไหมหรือยังไงผมจริงจังนะเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาตั้งตารอคอยได้เลย คอมเมนต์ต่อมารอไม่ไหวแล้ว คอมเมนต์ต่อมาพวกเรานั้นมีความทรงจำอันยาวนานและจะระลึกถึงความสุขเท่าที่สโมสรมีเมื่อสร้างชามวอลเกอร์การจัดการเจรจาและจะเป็นกุญแจสำคัญในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาหวังว่าจะมีห้องสุขาเพิ่มเติมอีกใน2บูธเพิ่มเติมนะ คอมเมนต์ต่อมามาเถอะทำมันให้เสร็จสิ้นรอไม่ไหวแล้ว คอมเมนต์ต่อมา น่ารักจัง ฉันอาจจะได้ตั๋วฟรีนะ คอมเมนต์ต่อมา ห้องประสาทสัมผัสสำหรับเด็กที่มีปัญหาด้านการประมวลผลทางประสาทสัมผัสและครอบครัวเด็ดแค่ไหน และคลิปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ให้กับผมกันด้วยครับ